ครับ สวัสดีพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็คือเก่านะครับ หนาไว้ก่อนนะครับ หลวงพ่อโกยวัดจันแหลนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหาญวัดปืนแตกนะครับ บ่หนาก็เจ็บตัว <laughs> พี่น้องเอ้ย กำลังสิจัดนะครับ ติดดินเนี่ยนะครับ หังใหญ่อยู่นะครับ ก็ทรงสิจังไดล่ะ ผมว่ามันสิอากลากอยู่นะครับ น้ำก็สิมีจักหน่อยนะครับ ดอกหมอกดอกไม้ก็ออกแน่นะครับ เอา ผึ้งแมงก็พอเริ่มคือๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเอ้ย ผมเป็น FC ท่าน ท่านเป็น FC ผมนะครับ เรียกว่าผู้ใดเฮ็ดมาผมเบิ่งเบิดนะครับ ผ่านตา บ่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ เฮ็ดมาเถอะครับ พรานผึ้งโพงทาซานปลาแดกสิเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเฮ็ดกบเฮ็ดคายเตรียมอุปกรณ์ไปเมี้ยนกันครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ อันหลวงพ่อถุงนะครับ ก็หลวงพ่อโม่งนะ สำคัญนะครับ ถ้าบ่มีหลวงพ่อถุงหลวงพ่อโม่งเนี่ย โอ้ย นะครับ เรียกว่าได้เจ็บนะครับ แล้วก็ท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ แน่นแน่น แน่นแน่นนะครับ ถ้าแน่นแล้วมันปลอดภัย แน่นแล้วมันบ่เจ็บหลายพี่น้องเอ้ย เอา ครับผม ไป พร้อมแล้ว โอ้ ควันอีลบกบกุ้ม ควันดีเถอะ นี่ พี่น้อง น่าจะอากลากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ แน่นๆ ไว้พี่น้องเอ้ยนะครับ ยังบอกแน่นเอาไว้ แน่นเอาไว้ แน่นแล้วมันบ่เจ็บพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบเบิ่งนะครับ มันติดตอดนั่นแหละนะครับ โอ้ มีลูกครับพี่น้อง เอา โอเคครับ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องครับพี่น้องเอ้ย น้องนี่แหละครับ คาถา แน่นๆ เอาไว้ แน่นๆ เอาไว้นะครับ บ่แน่นก็เจ็บตัวนะครับ แน่นเอาไว้พี่น้องเอ้ย มันบ่เจ็บครับ บ่ต้องไปจังใดล่ะ <laughs> บ่ต้องไปเจ็บแบบบ่น่าเจ็บนะครับ เอาแบบนี้นะครับ มันแน่นๆ เอาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา งามเติบ งามเติบนะครับ น้ำมีบ่ อู้ น้ำมองเห็นอยู่ครับ น้ำขี้ม่วนซ้ำ นึกว่าแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมหาอันบ่อนตั้งกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย ผมสิตัดครับผม แน่นๆ เอาไว้เด้อพี่น้อง นี่ครับ ขาวอากลากแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ไข่อยู่ ขาวครับ ขาว แต่น้ำบ่ปานใดแล้วครับ น้ำมีแต่ขี้ม่วนครับ เห็นขี้ม่วนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับ ได้แล้ว ข่าปลาทู โอ้ หาบ่เห็น มีด นี่ครับ เกสรอย่างหลายเลย เอาละครับ ข่าปลาทูมาแล้ว จักหน่อยไปหาข่าไข่เด้อพี่น้องเด้อครับ ปลาทูมาแล้วก็ไปเอาข่าไข่ ทุบๆซะ <laughs> ตกดอกนะครับ อีม่วนบ่เอาครับพี่น้อง ปล่อยไว้ อีม่วนบ่เอา ไปละ โอ้ ไปโยนไหม ไปพี่น้อง ไปรถ โอ้ แน่นๆเอาไว้ มันบ่เจ็บตัว พี่น้องเอ้ย คันหลวมๆแล้วก็ได้เจ็บแล้วครับ หาใบหมอกใบไม้ก่อน โอ้ย อย่ามาตอมเถาะ อันนี้รักษาความสดเด้อครับเด้อ บ่ให้มันช้ำพร้อมนะครับ กันดอกกันแดดไปถึงบ้านนี่ โอ้ย เปี้ย พี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปใบไม้ ใส่หลายก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง บ่ได้ผิดกติกา เก็บข้าวเก็บของพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนครับ ทนฮ้อนดีกว่าเจ็บตัว พี่น้องเอ้ย อ้าวครับ ข้าวของพร้อมแล้ว โอ้ย ตอมหน้า อย่ามาตอดกัน <laughs> ครับพี่น้อง น้อยๆ 100 ครับ เก็บไปซะ เป็นละนะครับ เต็มแล้ว นี่ถ้าลูกนักๆ มันเป็นกิโลเด้ครับ เห็นว่าแบบนี้ก็ได้ เปี้ยเต็ม นี่นะพี่น้อง เบ้ย ครับ เต็มเปี้ย เห็นบ่ บอกแล้ว เปียะบ่พี่น้อง เห็นว่าแบบนี้ก็เป็นร้อยเด้พี่น้องเอ้ย สะสมเอาครับ เดี๋ยวก็ได้หลายเองพี่น้อง ฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย หลวงพ่อลุย วัดจันแลน กับหลวงพ่อหาญวัดปืนแตกนะครับ แต่ก็ทนเอาพี่น้อง อุ้ย อากาศก็ดีอยู่ครับ <laughs> แต่ว่ามันหนาคัก มันก็เลยฮ้อนพี่น้อง ครับ เดี๋ยวถอดหลวงพ่อลุยกัน เหลือไว้แต่หลวงพ่อกาก หลวงพ่อหยัง หลวงพ่ออัน หลวงพ่อหาญวัดปืนแตก หลงไป นี่ครับ ตั้งเองก็หลงเองอะพี่น้อง รักษาความสดนะครับ สด สุดยอด โอ้ เดี๋ยวครับ จุดคบก่อน ที่ตอด พี่น้อง เอา ครับ ก็เก็บไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ มากน้อยก็เอาไป ก็ได้คานหาแหละครับ พี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ นี่ครับ ได้คานอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นครับ มันติดพื้นติดดินนี่แหละนะครับ นั่งคอมออยู่นี่นะครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่โดนมันก็ตอดละพี่น้องเอ้ย ครับ ยุ่มยับยุ่มยับแหละ อันนี้ก็มีแต่ขี้ม้วนครับ ว่าเถาะ หลายบาทอยู่ตัวนี้ ใส่ก่อน ตอดแล้ว งามอยู่ครับพี่น้อง ใส่ลูกหรือบ่ ใส่แล้วนะครับ น้ำเป็นไงเนาะ น้ำคือสิบ่ปานใดนะครับ แต่ว่ารังนี่เต็มเปี้ยครับพี่น้อง อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ย ไป ลงครับ โอเคเด้อครับพี่น้อง สุดยอด